สวัสดีครับ จากร้าน JMP อะไหล่ซิ่งนะครับ วันนี้มาแนะนำการติดตั้งชุดเก็บสายไฟหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราถอดขั้วแบต ออก บวกลบออกเลยนะครับ แล้วต่อมานะครับ ให้ทำการรื้อสายไฟชุดเดิมออกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ ติดตั้งนะครับ เป็นชุดไดชาร์จตัวนี้นะครับ ปลั๊กแคมปลั๊กน้ำปลั๊กแอร์นะครับ ชุดนี้นะครับ ให้เราถอดออกมันครับ mark ตำแหน่งสูบ1สูบ2สูบ3สูบ4ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ อย่างครับ เป็นกิ๊บนะครับ เราก็ กดกิ๊บแล้วเราก็ดึงออกได้เลยครับ ที่ผมทำการค่อยๆรื้อออกมานะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ประมาณนี้แล้ว ประมาณนี้ครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นหมดเลยครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวทำการรื้อต่อนี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการรื้อได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นชุดไดชาร์จ ชุดปลั๊กแคม ชุดหม้อน้ำนะครับ ปลั๊กแอร์นะครับ แล้วก็ปลั๊กหัวเผานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปลั๊กหัวฉีดนะครับ mark ไว้อย่างนี้นะครับ สูบ1สูบ2นะครับ สูบ3สูบ4นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการผิดพลาดตอนติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเลยครับ เวลาเรารื้อเสร็จนะครับ เราก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ชุด มันก็จะเป็นชุดแบบนี้มาครับ เดี๋ยวเราทำการปอกออกนะครับ แล้วเราทำการเก็บสายไฟให้เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ ลูกค้าลองทำดู ค่อยๆทำครับ ทุกอย่างมันเป็นปลั๊กตรงรุ่นอยู่แล้ว เราแค่รื้อออกมาครับ แล้วก็เก็บความเรียบร้อยของมันเนาะ เดี๋ยวเราดูขั้นตอนการต่อไปได้เลยครับ ครับ หลังจากที่เราปอกสายไฟเสร็จนะครับ ก็จะปอกประมาณนี้นะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ก็คือจะมีปลั๊กแคมนะครับ ที่เราต้องตัดต่อนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กหม้อน้ำนะครับ ที่เราต้องตัดต่อ แล้วก็จะเป็นปลั๊กแอร์ ปลั๊กแอร์จะมีสายไฟอยู่เส้นเดียวนะครับ ที่เราต้องตัดต่อ ตัดต่อไม่ยากครับ พอเรารื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวดูขั้นตอนการต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเชื่อม เราจะมีสายไฟแถมไปให้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เข้าสายถักให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเชื่อมก็คือเวลาบัดกรีก็คือต่อสายใครสายมันนะครับ สีดำต่อสีดำ สีแดงต่อสีแดง สีขาวต่อสีขาวนะครับ ก็คือเราต่อให้มันยาวขึ้นเฉยๆครับ ไม่ต้องไปสลับตำแหน่งมัน ก็ปลั๊กก็หงายตามนี้นะครับ แต่เดี๋ยวจะเป็นปลั๊กสำเร็จไปให้นะครับ ก็คือเป็นปลั๊กตัวนี้เข้าสายสำเร็จไปให้เลย ลูกค้าก็สามารถตัดช่วงนี้แล้วก็เชื่อมช่วงนี้แล้วก็ใช้ปลั๊กใหม่เสียบได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอปลั๊กเข้านะครับ เดี๋ยวทำชุดสำเร็จไปให้ง่ายๆเลยครับ โอเค ขอบคุณมากครับ นี่นะครับ ผมทำการตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนึงผมตัดออกแบบนี้เลยครับ โอเคครับนี่นะครับ หลังที่เราบัดกรีเสร็จแล้วนะครับ ทางร้านจะแถมท่อหดเก็บงานไปให้นะครับ พร้อมสายถัก แล้วก็ท่อหดเก็บงานตรงปลายปลั๊กนะครับ เดี๋ยวเราไป เชื่อมต่อเข้ากับตัวรถได้เลยครับ ครับผมตอนนี้ผมทำการบัดกรีเข้ากับของตัวรถได้แล้วเรียบร้อยนะครับ สายคือสายแอร์มีเส้นเดียวนะครับ สายปลั๊กแคมมี3เส้นนะครับของ All New เราก็ต่อตามสีเดิมได้เลย ปลั๊กหม้อน้ำนะครับมี2เส้นนะครับ เราก็ต่อให้ถูกนะครับ สายไหนเอาไว้สายไหน เราไปต่อปลายปลั๊กให้ถูกโอเคครับ เดี๋ยวมาชมขั้นตอนต่อไปกันครับโอเคครับ อันนี้ตัดต่อเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อย ใส่ท่อขดกาวรัดเรียบร้อยนะครับ ใส่สายถักให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปครับครับผมอันนี้ผมทำการเก็บสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บเสร็จก็สายก็จะมีอยู่4ปลั๊กที่เราจะต้องเสียบกับที่เดิมนะครับ ส่วนชุดไดชาร์จผมก็อ้อมเก็บตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้สายเดิมได้เลยครับผม นี่ครับอ้อมมาข้างหลังเครื่องตรงนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ผมจะเอาสายทั้งหมดนะครับ พันแล้วก็อ้อมมาข้างหลังนะครับ แล้วก็ลอดของไดชาร์จมาตรงนี้ครับ ลอดใต้มา โอเคครับ นี่นะครับ เราก็เก็บตามนี้เลย อ้อมไป นะครับ ชุดข้างบนตรงนี้ก็จะโล่งตอนนี้โล่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการ เก็บเข้าที่เดิมให้เรียบร้อยครับ อันนี้ปัด ที่ต่อเรียบร้อยแล้วโอเคครับ วันนี้ผมทำการถอดสายน้ำมันไหลกลับนะครับ เก็บสายถักสีชุดเดียวกับชุดหัวฉีดนะครับ ก็ท่อน้ำมันไหลกลับคันนี้จะเป็นท่อเดิมนะครับ ไม่ได้ย้ายนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งขั้นตอนต่อไปครับนี้ผมทำการติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่เสียบปลั๊กหัวฉีดตัวนี้นะครับ ที่เราต่อพ่วงมาเก็บเข้าที่เดิมนะครับ ตามหัวฉีดก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ ครับผมตอนนี้ก็ทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งหลังติดตั้งแล้วก็จะโล่งๆประมาณนี้เลย ลูกค้าที่สนใจนะครับ ทำตามผมได้เลยครับ ไม่ยากครับ ค่อยๆทำไปครับ โอเค ขอบคุณมากครับครับผมวันนี้ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งขั้วแบตเรียบร้อยติดต่อของเดิมกลับเข้าทุกปลั๊กเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับ อันนี้ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองมาสตาร์ทดูนะครับ ครับ นี่นะครับ โอเค สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติแรงดันขึ้นปกติ เดี๋ยวเรามาดูคันเร่ง ปกตินะครับ เรียบร้อยไม่มีไฟโชว์ ไม่มีไฟเด้งอะไร ใช้งานได้ปกติ ขอบคุณมากครับ